ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะรับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า วับกันค่ะทุกคนวันนี้พาทุกท่านมาชมวิธีการดองผักกันจ้า สูตรของคุณแม่ตุ๊ตู่จ้าเดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องล้างผักก่อนนะคะเสร็จแล้วก็มาผึ่งให้แห้งจ้าในตะกร้าอย่างนี้เลย น้ำแรกเสร็จเราก็จะไปล้างน้ำสองกันนะจ๊ะ เอาให้สะอาดค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็ผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำนะคะทุกคน ต้องล้างให้เกลี้ยงๆเพราะเราจะนำไปดอง ผักกาดเขียว ล้างเสร็จแล้วผึ่งเสร็จแล้วเอามาตากแดดจ้า ตอนนี้เรากำลังตากแดดนะคะทุกคน ฟึบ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  อ่า ตากง่ายมากเลยเราใช้กระด้งนะคะ นี่น่าจะได้เยอะอยู่ ตอนนี้เราก็ผึ่งแดดนะคะให้เขา สลดลงไปหรือว่าให้เขาเหี่ยวลงไปนะคะเพื่อที่จะได้คั้นได้อย่างสะดวกสบายหรือให้ผักเขามีใบนิ่มนั่นเองค่ะทุกคนคราวนี้เราต้องรอเวลาละจ้า ตอนนี้ผักเราสลดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอขั้นตอนต่อไปกันจ้า รับชมกันต่อนะคะ ต่อไปนะคะวัตถุดิบต่อไปเตรียมอ้อยจ้ะทุกคนเป็นอ้อยแบบนี้นะอันนี้เราขายเสร็จแล้วนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเราก็ทุบให้พอแตกนะคะทุกคนต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือจ้าต้มน้ำเกลือนั่นเองทุกคน ใส่เกลือค่ะทุกคนใส่เกลือ เอา เดี๋ยวน้ำมาเติมอีกนะคะน้ำน้อย คนให้เกลือละลายนะจ๊ะ พอเกลือละลายแล้วเราก็ชิมรสค่ะ เตรียมอุปกรณ์ภาชนะแล้วก็เตรียมผักลงไว้จ้าใส่กระมังใหญ่เลยนะทุกคน ที่ตากแดดนะคะสลดแดดมากเลยทุกคนสลด <laughs> ใส่อ้อยลงไปค่ะอ้อยที่เราทุบเมื่อตะกี้นี้นะคะ อ่าใส่ข้าวเหนียวลงไปด้วยค่ะจากนั้นไปเราจะใส่น้ำแล้วนะจ๊ะ เราเทน้ำร้อนลงไปแล้วนะคะ นี่เราเทน้ำร้อนลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการนวดต่อจากนี้ไปค่ะลุยกันเลย หลังจากที่เรา นวดไปสักพักหนึ่งนะให้เขานิ่มแล้วนะนิ่มตอนนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วนะผักเริ่มนิ่มแล้วเราก็จะเอาใส่ถังนะทุกคน ใส่ถังจ้าใส่ถังเพื่อเตรียมนะคะนี่ฮะ ใส่แบบนี้ฮะ เอาห้อยลงไปเรียงเรียงให้สวยงามเป็นชั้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 นค่ะทุกคน ใส่ถังเรียบร้อยแล้วเรียงเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็มัดให้แน่นค่ะมัดถุงพลาสติกแล้วปิดฝาจ้า ปิดฝาเรียบร้อยจ้า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไปตากแดดกันนะคะทุกคน อันนี้เรายกถังผักดองเรามาตากแดดนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณสองคืนนะทุกคนเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเราพบกันคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย